อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนะครับ มาเริ่มจากตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกก็เป็นเจ้า dinosaur นะครับ dinosaur ระบบกลไก ตัวสีใส ว้าว เอาออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะทำการใส่หางเข้าไป แบบนี้กึ๊ก เปิดสวิตช์ตรงนี้ ขั้นแรกจะมีแค่ไฟนะครับ วิบวิบวิบวับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นการวิ่งแบบชนถอย มีดนตรีด้วยตึ๊ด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 โยโยโยอ่าโอเค จบไปนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ต่อไปเป็นม้า unicorn เลยหรือม้าโพนี่ โพนี่ unicorn เพกาซัสเออแยกกันยังไง ไม่แน่ใจอ่าต่อไป elephant ช้าง อันนี้อันนี้เป็นช้างฮะ เอ้า elephant เราพัง อืม ไม่ไม่พังฮะ แต่ elephant ตัวนี้จะเฟี้ยวหน่อย
Elephant.
วิ่งเป็นวงกลม
Okay.
นะ วนไปวน วนไปเรื่อยๆอืมดู dinosaur ตัวใหญ่บ้าง นี่ก็คือ spinosaurus ไอ้ย่านี่เป็นสีเขียวเข้ม
Okay.
ตัวไหนต่อดี อ่าอ่านี่นี่ มังกี้โยไปเย้โอเคสำหรับนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย